ออกหลังไป เอาครับมาคู่นี้แล้วสนุกสูสีแน่นอนและจุดนี้หลุดเลยไหลมาซ้าย ไปครับเซฟิโล อัธรพลให้มาแล้วไม่ได้ฮะออกซ้ายลูกนี้แต่กระชากลากเข้าในนนทบุรีแม่เล็กสรีระของน้องๆครับแม่ดูจะเล็กกว่าแต่ว่าคล่องแคล่วเหลือเกิน ยังอยู่ไปแล้วไวทนและตรงนี้ซ้ายแล้วก็ ยังอยู่ สิคนนนท์ครับระวังเบอร์8นนวิทย์นะครับ ของแท้เอาครับเก็บบอลกลับมาได้แล้วสุธิกรไหลมาเบาไปหน่อยกลับมาจังหวะนี้ครับไม่ผ่านนนทบุรีวิทยาลัยแตกลายของชายวัยหนุ่ม แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเนี่ยในจังหวะนี้ครับกลับมาเดินต่อ ขยับกลับมาใหม่ครับ และจังหวะนี้ครับไหลมา พับ พับ ชนนติดเครื่อง4x100มาไม่ได้ครับแม่แล้วจังหวะ2เข้าทางอยู่แล้วชนนไหลมาที่อัธนชิตเข้า สายตาจะนัดครับโอ้คมมากเอาครับ ไม่ผ่านครับโอ้นี่ครับเท่าทาโร่ครับและนายกนี้ยังไง ได้และปาดมาก็ จังหวะนี้ครับ พร้อมแล้ว และไหลเสาสองโก้ยังอยู่ จะไปไหนล่ะจ๊ะโอ้โหนี่แหละครับผู้รักษาประตูครับเจ้าวายุ นี่แหละครับวายุผ่านพบครับมาปฏิเสธครับลูกยิงของนนทบุรีวิทยาลัยไม่ได้ครับยังอยู่ที่1-0เอาครับเดี๋ยวดูว่าทางฝั่งของนนวิทย์จะทำยังไงเดินต่อครับบิดมาทางด้านขวาครับให้ธนกิจแตะบอลแรกก็ยาวไปหน่อยครับบอลออก เอาครับแล้วก็เลือก ลอย